ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก 200,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 1,760 บาท ถูกรางวัลแบบ 100% นะครับ และยังให้คุณได้ลุ้นรางวัลที่1นะครับ มูลค่า 10 ล้านบาทในทุกๆเดือนตลอด 24 งวด ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ กับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกจากธนาคารธกส.ฝากแค่100เดียวมีโอกาสลุ้น 10 ล้านบาทในทุกๆเดือนนะครับ ฝาก 200,000 ได้รับ 1,760 บาทนะแต่ต้องซื้อแบบเลขเรียงเท่านั้น สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ 100 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป อายุการรับฝาก 2 ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย หน่วยละ 0.4 บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.2 ต่อปี โดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 2 บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ 98 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ 2,101,402 รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ 96,990,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 10 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 99 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้งนะครับจำนวนรางวัล จำนวน 300 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง จำนวน 1,000 รางวัล รางวัลละ 2,500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวหมุน 1 ครั้งจำนวน 100,000 รางวัล รางวัลละ 600 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 2 ครั้ง จำนวน 2 ล้านนะครับรางวัล รางวัลละ 10 บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี 16 รางวัลด้วยกัน รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ โดยจะจับ นะครับครั้งละ 2 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาท โดยจับในปี 2568 ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี 2569 เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี 2570 ในเดือนมีนาคมนะครับนะรางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับสนใจอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกส.ก็ห้ามพลาด ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดมังกรหยก 200,000 บาทจะได้รับ 2,000 หน่วย 2,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับที่รางวัลละ 10 บาทเนี่ยนะจำนวน 4 หมายเลขด้วยกันถูกแน่นอน 100% 10 คูณ 4 ก็ 40 บาท 40 คูณ 24 ก็ 960 บาทรับไปเลยครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ 0.4 บาทนะครับ 0.4 บาทคูณ 2,000 หน่วยเท่ากับ 800 บาทนะครับ 960 บาทบวก 800 บาทเป็น 1,760 บาท นะครับครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยนะหน่วยละ1จะได้รวมนะครับ100 บาท 40 สตางค์คูณ 2,000 หน่วยเท่ากับ 2,800 บาทรางวัล 960 บาทบวกเป็น 21,760 บาทนี่คือที่มาของผลตอบแทนนะครับ800 บาทบวก 960 บาทเป็น 1,760 บาทรับไปเลยนะครับ แต่ต้องซื้อเลขเรียงด้วยนะครับซื้อเลขเรียงเท่านั้นถึงจะถูก 100% ถ้าซื้อแบบกระโดดเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ถูก 100% นะครับ ก่อนจากการสลากนะครับออมทรัพย์ชุดมังกรหยกเป็นชุดใหม่นะครับใครสนใจก็ลอง ลุ้นดูนะลองซื้อดูนะครับซึ่งเปิดให้ ซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแคมเปญนี้จะเด็ดจะดวงใครจะถูกรางวัลยังไงลองพิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ